สวัสดีครับ ผมยศวรรณ ศิริภวัฒน์ครับผม ตอบ Comment คลิปนี้นะครับ มีผู้ชมสอบถามมาว่าตัวเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold เนี่ยใช้งานยังไงนะครับอ่าแล้วก็อาจะเข้าเกียร์ว่างยังไงนะครับขณะจอดรถคลิปนี้นะครับ ผมพาไปดูครับผม อันดับแรกนะครับ ตัวเบรกมือไฟฟ้านะครับ วิธีการใช้งานเนี่ยใช้งานเหมือนเบรกมือธรรมดาที่เป็นก้านเลยนะครับ เพียงแค่ว่าอันเนี้ยถ้าเข้าเบรกมือให้งัดขึ้น อ่าจะมีสัญลักษณ์ไฟสีแดงนะครับ ติดขึ้นที่ตัวเบรกมือ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์เบรกมือนะครับ ติดขึ้นที่หน้าปัดนะครับอ่านี่ก็คือแปลว่าเบรกมือไฟฟ้าทำงานเรียบร้อยนะครับ เข้าเบรกมืออยู่ แต่ถ้าจะปลดเบรกมือนะครับ ก็เหยียบเบรกครับผม เหยียบแป้นเบรกนะครับ แล้วก็กดปุ่มเบรกมือไฟฟ้าลง อ่าสัญลักษณ์ไฟสีแดงตรงนี้จะดับไปนะครับ ไฟที่หน้าปัดก็จะดับไปนะครับ อันนี้ก็คือการปลดเบรกมือไฟฟ้า และมันมีวิธีการปลดเบรกมือไฟฟ้าอีกวิธีหนึ่งนะครับอ่าก็ถ้าเราเข้าเบรกมือไว้นะครับ แล้วผู้ขับขี่เนี่ยนะครับคาด safety belt นะครับคาดเข็มขัดนิรภัยนะครับผม แล้วก็ สามารถเข้าเกียร์ D นะครับ แล้วก็เหยียบคันเร่งเดินหน้าไปได้เลย นะครับ อันนี้ เบรกมือไฟฟ้าก็จะปลดให้อัตโนมัตินะครับผม โอเคนะครับ อันนี้คือเบรกมือไฟฟ้า อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือระบบ Auto Brake Hold นะครับปุ่มนี้ Auto Brake Hold เนี่ยนะครับ จะเป็นระบบที่ช่วยโฮเบรกให้เราในขณะที่รถจอดนิ่ง เราไม่ต้องเหยียบเบรกค้างไว้นะครับ Auto Brake Hold จะช่วยโฮไว้ให้นะครับ วิธีการใช้งานผู้ขับขี่จำเป็นต้องคาดเข็มขัดนิรภัยนะครับ ถ้าไม่คาดเข็มขัดนิรภัยนะครับ อันนี้ผมปลดเข็มขัดนิรภัยออกมาแล้วกด Brake Hold เขาจะไม่เข้าระบบให้นะครับ เราต้องคาดเข็มขัดนิรภัย แล้วก็พอกดปุ่ม Brake Hold ปั๊บนะครับ จะมีสัญลักษณ์คำว่า Brake Hold นะครับ สีเขียว ขึ้นที่หน้าปัดนะครับผม อันนี้คือระบบ standby นะครับ ระบบยังไม่ได้ทำงานนะครับ ถ้าระบบ Brake Hold ทำงานนะครับ เดี๋ยวผมเหยียบเบรกแล้วก็เข้าเกียร์ D ตอนนี้นะครับเข้าเกียร์ D แล้วนะครับ จะมีสัญลักษณ์ตัว A ติดสว่างคู่กับสัญลักษณ์ Brake Hold นะครับ อันนี้แปลว่า Brake Hold ทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถปล่อยแป้นเบรกได้นะครับ โดยที่รถไม่ไหล และเกียร์อยู่ที่เกียร์ D นะครับ เกียร์อยู่ที่เกียร์เดินหน้านะครับ จริงๆจะอยู่ตำแหน่งเกียร์อื่นง่ายนะครับ เกียร์ B ก็ได้นะครับผม และถ้าหากว่าเราต้องการจะขับเคลื่อนนะครับ ตอนนี้ไฟเขียวแล้วนะครับ รถจะเคลื่อนไปข้างหน้า เราสามารถแตะคันเร่งไปได้เลยนะครับ แตะคันเร่งไปนะครับ ตัว A ดับ รถก็สามารถขับขี่ไปได้เลยนะครับผม และเมื่อเหยียบเบรกจนหยุดนิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัว A ขึ้นนะครับ Brake Hold ก็ทำงาน เราก็สามารถปล่อยแป้นเบรกได้นะครับอ่ะก็เป็นการลดความเมื่อยล้าในการขับขี่นะครับ อันนี้ก็คือระบบ Auto Brake Hold นะครับผม อ่ะโอเคแล้วก็สุดท้ายนะครับที่ใน Comment ถามมาก็คือวิธีการปลดล็อกเกียร์ว่างนะครับผมการปลดล็อกเกียร์ว่างเนี่ยนะครับ ก็แนะนำนะครับว่าจอดรถทุกครั้งจำเป็นต้องจอดรถและดับเครื่องที่เกียร์ P นะครับ จอดรถดับเครื่องให้เรียบร้อยที่เกียร์ P นะครับเดี๋ยวผม ปิดแอร์นะครับแล้วก็ดับเครื่องอ่าแล้วก็ถ้าเราต้องการจะเข้าเกียร์ว่างให้คนเข็นได้เราต้องมั่นใจนะครับว่าเราไม่ได้เข้าเบรกมือทิ้งไว้ด้วยนะครับ อ่าตอนนี้ไม่ได้เข้าเบรกมือนะครับเข้าเกียร์ P ปิดแอร์ดับเครื่องนะครับผม อ่าแล้วก็ถ้าจะเข้าเกียร์ว่างเนี่ยนะครับที่กุญแจตรงนี้นะครับจะมีการปลดสลักได้ ปลดลูกกุญแจออกมานะครับ อ่าแล้วก็เสียบไปครับ ข้างบนหัวเกียร์นะครับจะมีตัว ช่องอยู่นะครับให้เสียบ กุญแจนะครับ เสียบลงไปนะครับแล้วก็เลื่อน เกียร์มาเป็นเกียร์ว่าง นะครับอันนี้เป็นการทำ Shift Lock นะครับปลดล็อกเกียร์ว่าง นะครับผม โอเคแค่นี้นะครับเราลงรถไปล็อกรถแล้วก็ ตัวรถเราก็สามารถเข็นได้นะครับผม โอเคครับผมอันนี้ก็จะเป็นการใช้งานนะครับของตัวระบบเบรกมือไฟฟ้านะครับ Auto Brake Hold แล้วก็การปลดล็อกเกียร์ว่างนะครับผม แล้วก็คลิปนี้นะครับถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมถ้าใครมี Comment นะครับสอบถามนะครับก็พิมพ์มาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับตรง Comment นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ